ตะเมวะวาจังภาเสยะ บุคคลพึงกล่าววาจาที่ไม่เป็นเหตุให้ตนต้องเดือดร้อน และไม่เป็นเหตุเบียดเบียนผู้อื่น วาจานั้นแหละเป็นสุภาษิต พูดคำใดให้ตนและคนอื่น เกิดแช่มชื่นเปรมปรีดีขยัน ไม่เดือดร้อนเพราะคำที่จำนัน ถ้อยคำนั้นเป็นดีไม่มีภัย ท่านจัดเป็นวาจาสุภาษิตมีแต่มิตรพร้อมหน้ามาปราศัย ใครได้ฟังเพลิดเพลินเจริญใจ ไม่มีภัยทั้งเขาทั้งเราเอง พระพิพัฒน์ปริยัติยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศ อาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรเป็นพิธีกรผู้ช่วยด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับมาเริ่มกันด้วยนิทานพื้นบ้านกันก่อนดีกว่านะครับ เอานิทานทางภาคเหนือนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ก็แล้วกันเรื่องนางตอแหลครับอ่าอย่าคิดว่าคำนี้เป็นคำหยาบคายนะครับเพราะว่าเป็นคำชาวบ้านที่เขาใช้เรียกคนที่พูดมากแล้วก็พูดเพ้อเจ้อ ไม่ได้สาระอะไรอ่าดีไม่ดีก็โกหกโกไหว้ไปตามเรื่องตามราว ยังมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งเป็นคนร่ำรวยมากมีทรัพย์สมบัติมหาศาลกินใช้ไปสักสิบชาติก็ไม่หมด แต่เศรษฐีเป็นคนโชคร้ายคือมีเมียไม่ดีแล้วดันมีเข้าไปตั้งสี่คน แต่ละคนก็ล้วนแต่ไม่ดีไปคนละอย่าง คนที่หนึ่งนี่ตอแหลชอบโกหก มดเท็จเป็นประจำ มีนิสัยชอบสร้างเรื่องไม่จริงขึ้นมาให้ปวดหัวอยู่เสมอ เมียคนที่สองก็ชอบลักขโมย เวลาไปไหนมาไหนเห็นข้าวของชาวบ้านไม่ได้เผลอเป็นหยิบ เมียคนที่สามชอบกินวันๆก็วุ่นวายอยู่กับเรื่องกินตลอดเวลา เห็นเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่กว่าเรื่องอื่นทั้งหมดงานการไม่ทำนะ เมียคนที่สี่เจ้าชู้เห็นผู้ชายเป็นไม่ได้คอยจะให้ท่าไม่มีกิริยามารยาทของกุลสตรี ท่านเศรษฐีก็พยายามแก้ไขเมียแต่ละคนให้เป็นคนดี วิธีแก้ไขของท่านเศรษฐีก็เป็นอย่างนี้ เมียคนที่สองนี่นิสัยชอบขโมย เศรษฐีก็ให้เป็นคนถือกุญแจบ้านดูแลข้าวของทั้งหมดทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลบ้านเรือนรักษาข้าวของทรัพย์สินเงินทอง เพราะคนเราที่มันขโมยเพราะมันไม่มีนะ ทีนี้มันมีซะแล้วว่ามีทุกอย่างก็ไม่ขโมยแล้ว ปรากฏว่าเมียคนที่สองทำหน้าที่ได้ดีมากเลยบ้านช่องสะอาดสะอ้าน ข้าวของจัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีทรัพย์สินสิ่งของอะไรหายไปแม้แต่ชิ้นเดียว เศรษฐีก็ภูมิใจเมียคนนี้มาก ส่วนเมียคนที่สามนี่ชอบกินส่งเข้าครัวเลยไปเป็นแม่ครัว มีคนใช้หลายคนคอยช่วยเหลือรับใช้งานในครัว ทำครัวไปด้วยก็กินไปด้วย นานๆเขาก็เริ่มเบื่อดิ เริ่มเบื่อทีนี้กินแต่พอประมาณ แล้วก็คอยจัดการให้การประกอบอาหารในแต่ละมื้อพอเหมาะพอดีแก่ความต้องการของคนในครอบครัวไม่ให้ขาดไม่ให้เหลือ อย่างที่เคยเป็นมา เศรษฐีก็ภูมิใจเมียคนนี้มาก ส่วนเมียคนที่สี่นี่นิสัยเจ้าชู้ อ่าเป็นคุณนายที่นับหน้าถือตาของคนทั้งหลาย ก็ให้ไป อบรม ไปบวชพราหมณ์ อ่าบวชชีที่วัดบ่อยๆก็เกิดความละอายใจที่ไม่กล้าประพฤติชั่วอีกต่อไป กลายเป็นคนรักษาศีลข้อที่สาม เคร่งครัดไปเลยทีเดียว เศรษฐีก็ภูมิใจเมียคนนี้มากทั้งสามคนนี่ภูมิใจหมด แต่เมียคนที่หนึ่งสิ ที่ชอบตอแหลเนี่ย หาอะไรให้ภูมิใจไม่ได้เลยสักนิดเพราะจะแก้ยังไงก็ยังตอแหลเหมือนเดิม เมื่ออ่อนอกอ่อนใจหมดปัญญาจะเปลี่ยนพฤติกรรมของนางให้เป็นคนดีได้ ท่านเศรษฐีก็เลยจับนางลอยแพไปตามน้ำนางตอแหลก็พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แต่พอใครๆเขารู้ว่าเป็นคนตอแหลเขาก็ไม่ออกมาช่วยก็ปล่อยให้ลอยไปตามน้ำ อยู่มาไม่นานก็ตายเพราะไม่มีข้าวจะกิน พวกสัตว์ร้ายก็มาฉีกกินร่างกายของนางตอแหลแล้วก็เหลือกะโหลกทิ้งไว้ ปรากฏว่ายังมีผัวเมียคู่หนึ่งออกหากุ้งหาปลาตามริมน้ำ ไปเจอกะโหลกที่เหลือแต่กระดูกแล้วอ่ะ ก็เห็นว่าเป็นของใช้ทำประโยชน์ได้ ก็เลยเอาไปทำกระบวยล้างเท้า นับแต่นั้นมาสองคนผัวเมียที่อยู่กันมาจนแก่จนเฒ่า ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวี่ทุกวันทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยทะเลาะกันเลย ก็เลยไปหาหมอดูให้ช่วยทำนายทายทักเป็นเพราะอะไร หมอดูก็บอกว่าเพราะเอากะโหลกคนตอแหลมาไว้ที่บ้านนะมีแต่เรื่องวุ่นวายควรจะเอากะโหลกไปทิ้งเสีย สองผัวเมียคิดดูก็เห็นจริงเพราะเมื่อก่อนไม่เคยทะเลาะกันเลย แต่พอเอากะโหลกมาทำกระบวยล้างเท้าก็มีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อย ก็เลยเอากะโหลกไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเรื่องให้ทะเลาะกันอีก อ่ากะโหลกก็ทิ้งไปละโยนเข้าป่าช้าไป ปรากฏว่าวันหนึ่งมีพระไปเจริญกรรมฐานที่ป่าช้า เห็นกะโหลกก็เอามาทำกระถางธูปเอาไว้ในโบสถ์ ตั้งแต่วันนั้นมาเวลาสวดมนต์ก็สวดไม่เข้ากันองค์โน้นสวดไปทางโน้นองค์นี้สวดไปทางนี้ สวดไปสวดมาล่มล่มทุกวัน เจ้าอาวาสตรวจดูก็รู้ว่าเป็นเพราะกะโหลกผีตอแหลเนี่ยก็เลยให้พระเอาไปทิ้ง อ่า ไปทิ้งหลังวัด ปรากฏว่าพวกขี้เหล้าไม่มีภาชนะจะใส่เหล้าดื่ม ไปเจอกะโหลกดังตอแหลก็เอามาใส่เหล้า นะพอกินเข้าไปทีนี้ก็พูดมากทีเพ้อเจ้อเหลวไหลตอหลดตอแหลกันทุกที กินเหล้ากันตั้งแต่เย็นจนถึงเช้าของวันใหม่ ทั้งวันทั้งคืนจะมีแต่เรื่องตอแหลเอามาคุยมาอวดกันอยู่ไม่ได้ขาดนะแล้วมันก็อยู่ในวงเล่ามาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับยังไม่มีใครเอาไปทิ้งเลยครับ <laughs> นิทานพื้นบ้านอุตรดิตถ์ครับ มาปิดท้ายรายการกันวันนี้ด้วยนิทานธรรมะสักเรื่องนะครับเรื่องมะม่วงสวรรค์ครับ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าการอยู่ร่วมกันหรือว่าอยู่ใกล้กันเนี่ยย่อมมีอิทธิพลทำให้เราเป็นเหมือนกับคนที่เราอยู่ร่วมด้วย พระองค์ตรัสว่าการอยู่ร่วมกับคนเช่นใดเราก็จะเป็นเช่นนั้น ที่นครเขมรัฐนะอุดมสมบูรณ์พระราชา ทรงพระนามว่าพระเจ้านริศ ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้รับความสุขเสมอมา พระองค์มีบัณฑิตคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษา อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้านริศเนี่ยได้เสด็จไปยังท่าน้ำแล้วก็มีรับสั่งบอกว่า จงขึงตาข่ายสิเราจะเล่นน้ำพอเจ้าหน้าที่ขึงตาข่ายเสร็จพระองค์ก็ทรงเล่นน้ำในแม่น้ำอย่างสำราญพระทัย เวลานั้น ปรากฏว่ามีมะม่วงสุกที่มีสีเหลืองอร่ามเหมือนทองคำ ซึ่งเป็นอาหารของเทวดา ลอยมาจากที่ใดที่หนึ่งแล้วก็มาติดอยู่ที่ตาข่าย พวกเจ้าพนักงานยกตาข่ายขึ้นแล้วก็เห็นมะม่วงลูกใหญ่สีสวยอย่างนั้น ก็นำไปถวายพระเจ้านริศพระองค์ก็รับสั่งถามพวกนายพรานว่า นี่มันเป็นผลไม้อะไรกันเนี่ยขอเดชะมะม่วงอ่ะพระเจ้าค่ะ โอ้สีสันสวยงามมาก พระองค์ก็เสวยผลมะม่วงสุกนั้น แล้วก็พอพระทัยในรสชาติของมะม่วงนั้นเป็นอย่างมาก ก็รับสั่งให้เพาะเมล็ดไว้ในสวนหลวง ก็บอกว่า มะม่วงนี่มีรสอร่อยมากปลูกไว้ในสวนหลวงนี่แหละแล้วก็บำรุงรักษาให้จงดีเชียวนะ มะม่วงที่ได้รับการบำรุงรักษาอย่างดีก็เจริญงอกงามขึ้นโดยลำดับ พระราชาก็รับสั่งให้รดด้วยน้ำผสมน้ำนม เพียงสามปีมะม่วงก็ออกลูกดกเต็มต้นผลของมันมีรสอร่อยเป็นอย่างยิ่ง พระราชาเมื่อจะส่งมะม่วงไปเป็นเครื่องราชบรรณาการแก่พระราชาองค์อื่น ก็รับสั่งให้เอาเงี้ยงกระเบนแทงที่หน่องอกก่อน ดังนั้นเมล็ดที่พระราชาองค์อื่นเพาะก็เลยไม่งอก ทีนี้พระราชาองค์หนึ่ง ทรงทราบถึงสาเหตุที่เพาะเมล็ดมะม่วงไม่งอก ประสงค์จะทำให้มะม่วงสวรรค์ของพระเจ้านริศจะกลายเป็นมะม่วงที่มีรสไม่อร่อย ก็มีรับสั่งให้คนเฝ้าสวนผู้มีความสามารถมากคนหนึ่งบอกว่า เจ้าจงไปจัดการให้มะม่วงของพระเจ้านริศนี่ มีรสขมแล้วข้าจะมีรางวัลให้อย่างงามเชียว คนเฝ้าสวนก็รับพระราชโองการแล้วก็เดินทางมุ่งหน้าสู่นครเขมรัฐ แล้วก็เข้าเฝ้าพระเจ้านริศกราบทูลความสามารถของตัวว่าขอเดชะ ข้าพระองค์นั้นเป็นคนเฝ้าสวนมาก่อน ข้าพระองค์มีความสามารถหลายอย่าง สามารถทำให้ดอกไม้บานนอกฤดูกาลก็ได้ สามารถทำให้ผลไม้ออกลูกนอกฤดูกาลก็ได้พระเจ้าค่ะเออเออดีดีดีขอท่าขอท่า ถ้าอย่างนั้นจะมาทำงานที่สวนหลวงของข้าสินะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคนเฝ้าสวนทั้งคนเก่าคนใหม่ก็ช่วยกันบำรุงสวนหลวงอย่างเต็มความสามารถ คนเฝ้าสวนที่มาใหม่ได้ใช้วิชาการอันทันสมัย ทำให้ดอกไม้เบ่งบานนอกฤดูกาล ทำให้ผลไม้ออกลูกออกผลนอกฤดูกาล ทำให้สวนหลวงเป็นรมณียสถานอันรื่นรมทีเดียว <laughs> วิเศษมากวิเศษเว้ยวิเศษวิเศษ พระเจ้านริศทรงพอพระทัยเป็นอย่างมาก ก็ทรงมีรับสั่งให้ปลดคนเฝ้าสวนคนเก่าออกก็มอบหน้าที่ให้คนเฝ้าสวนคนใหม่รับผิดชอบเพียงคนเดียว ทีนี้เจ้าคนเฝ้าสวนคนใหม่ก็เห็นเป็นโอกาสเหมาะละสิ ที่จะได้ทำตามที่ได้รับบัญชามาจากพระราชาของตน ได้การแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวจะจัดการมะม่วงต้นนี้ให้กินไม่ได้เลยทีเดียว หลังจากนั้นเขาก็เริ่มปลูกต้นสะเดาแล้วก็เถาบอระเพ็ดล้อมรอบต้นมะม่วง เมื่อสะเดาและบอระเพ็ดเจริญเติบโตโดยลำดับรากของมันก็เกี่ยวกับรากมะม่วง กิ่งก็เกี่ยวพันกับกิ่งมะม่วงมะม่วงที่มีรสอร่อยก็กลายเป็นมะม่วงที่มีรสขมดังสะเดา คนเฝ้าสวนเมื่อรู้ว่ามะม่วงมีรสขมแล้วก็หนีไป ต่อมาวันหนึ่งพระเจ้านริศได้เสด็จไปยังสวนหลวงก็เสวยมะม่วง แต่พระองค์ไม่สามารถที่จะกลืนเนื้อมะม่วงที่ขมเหมือนสะเดาลงไปได้ทรงขากถมเสีย แล้วก็หันไปตรัสถามราชบัณฑิตที่ตามเสด็จว่า บัณฑิต มะม่วงนี้ได้รับการบำรุงรักษาเหมือนเดิมแต่ทำไมรส ผลมันถึงมีรสขมอย่างกับสะเดาไปได้ ขอเดชะ มะม่วงนี้มีต้นสะเดาแล้วก็เถาบระเพ็ดแวดล้อม รากเกี่ยวพันกันกิ่งก็เกี่ยวพันกัน ดังนั้นมะม่วงจึงมีรสขมดังสะเดานะพระเจ้าค่ะ โอ้อย่างนั้นเหรอ ดังนั้นพระองค์ก็รับสั่งให้ขุดต้นสะเดาแล้วก็เถาบระเพ็ดออก ให้นำน้ำแล้วก็ดินแล้วก็ปุ๋ยที่มีรสอร่อยมาบำรุง ให้รดด้วยน้ำผสมน้ำนมบำรุงรักษาอย่างดีแล้วก็ทรงมอบสวนหลวงให้คนเฝ้าสวนคนเดิมดูแลรักษา มะม่วงก็กลับมีรสอร่อยดังเดิม ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ก็คือ การคลุกคลีการอยู่ร่วมกันกับคนไม่ดีไม่มีศีลนี่ เราก็จะกลายเป็นคนไม่ดีไม่มีศีลไปด้วย แม้กระทั่งมะม่วงซึ่งไม่มีจิตวิญญาณ เพราะมีต้นสะเดาและเถาบระเพ็ดอยู่ใกล้ๆ ก็ยังมีผลขมเหมือนสะเดาอ่า จะกล่าวไปใหญ่ถึงคนเรา คบคนดีนะเป็นศรีแก่ตัว คบคนชั่วพาตัวให้มัวหมองครับ ยังมีเวลาเหลืออีกนิดหนึ่งจะเล่าเรื่องเปรตงูให้ฟัง เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกครับ ในอดีตยาวนานมาแล้วณชนบทแห่งหนึ่งชาวบ้านก็มีอาชีพทำไร่ทำนา อยู่อาศัยธรรมชาติอย่างมีความสุข ชาวบ้านทั้งหลายก็มีความสุขแล้วก็ช่วยกันปลูกบรรณศาลาขึ้นหลังหนึ่งที่ริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อจะให้เป็นที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าอาศัยอยู่ในบรรณศาลานั้นแล้วก็เที่ยวโปรดทายกทายิกาในหมู่บ้านนั้นแล้วก็ในหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านพอมีโอกาสก็จะพากันไปทำบุญที่ศาลานี่ บางคนก็ไปตอนเช้าบางคนก็ไปตอนเย็น ทางที่เดินไปศาลาเนี่ยต้องผ่านที่นาของชาวนาคนหนึ่ง พอถึงหน้าฝนชาวนาเจ้าของก็ไถนา ก็ไถเอาทางเดินของชาวบ้านพังไปด้วย ฝ่ายชาวบ้านก็เดินฝ่าดินฝ่าเลนเหยียบย่ำที่ที่เขาไถแล้วเพื่อไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้า นายเจ้าของนาก็ออกมาโวยวายนี่ขอร้องเลยอย่าเหยียบที่ที่ผมไถแล้วเลยเนี่ยผมจะทำนา แต่ถึงจะขอร้องยังไงก็ไม่มีใครฟังก็ทำให้ชาวนาคนนี้เกิดความโมโหอย่างมาก แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ ในที่สุดเขาก็คิดอย่างคนเห็นแก่ตัวอย่างรุนแรงว่าเอาละ ไอ้คนพวกนี้มันพากันเดินเหยียบย่ำนาเราก็เพื่อจะไปหาพระที่ศาลาเนี่ยฮะ ถ้าไม่มีศาลาสักอย่างเดียวพวกชาวบ้านมันจะเดินมาทำซากอะไร พอคิดอย่างนั้นแล้วก็คอยหาโอกาสอยู่ เช้าวันหนึ่งพอพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวนาคนนี้ก็ไปที่ศาลาจัดการทำลายภาชนะเครื่องใช้สอยต่างๆในบรรณศาลาหลังนั้นแล้วก็จุดไฟเผาซะด้วย ไฟพระปัจเจกพุทธเจ้าหลังจากกลับจากบิณฑบาตเห็นไฟไหม้บรรณศาลาอยู่ ท่านก็ปลีกวิเวกหลบไปจากที่นั้นเสีย ชาวบ้านเมื่อได้ทราบข่าวก็มารวมกันที่บรรณศาลา แต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ก็เพราะว่าไฟไหม้ศาลาเป็นจุนไปแล้ว ต่างก็พากันสาปแช่งคนที่เผาศาลา ใครเผาบรรณศาลาของพระคุณเจ้าของพวกเราสาธุขอให้มันไปเกิดเป็นเปรตด้วยเถอะ พวกเราไม่ได้เห็นไม่ได้ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็เพราะคนจันไรมันเผาศาลาที่พักของท่าน พวกเราต้องหาตัวไอ้คนที่มันใจทรามนี่มาลงโทษให้ได้ ในการต่อมาชาวบ้านก็สืบรู้ว่าเป็นฝีมือของชาวนาผู้เป็นเจ้าของนาตรงที่ชาวบ้านเขาเดินไปศาลานั่นเอง ก็เลยไปจับตัวเอามาเจ้าเป็นคนเผาศาลาจริงหรือเปล่า ใช่ ข้าเองนะเป็นคนเผา ชายชาวนาคนนี้ก็ตอบอย่างไม่สะทกสะท้านแล้วก็บอกสาเหตุที่ตัวต้องเผาศาลา พวกเราอาศัยไอ้คนจิตใจชั่วคนเนี้ยถึงได้ไม่ได้เห็นไม่ได้ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นชาวบ้านก็รุมประชาทัณฑ์ ชายผู้เป็นเจ้าของนาทนความเจ็บปวดไม่ได้ก็สิ้นใจตายในที่ตรงนั้นเอง หลังจากตายไปแล้วก็ไปเกิดในนรกอเวจีเป็นเวลานานแสนนาน เมื่อพ้นนรกแล้วก็ได้มาเกิดเป็นเปรตงูอยู่ที่เขาคิชกูฏเพราะเศษของผลกรรมในครั้งนั้น ข้อคิดจากนิทานชาดกเรื่องนี้ก็คือคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว เข้าไปตัดไปทำลายความสุขความศรัทธาของคนหมู่มาก ย่อมนำความวิบัติมาให้ ผลของความชั่วย่อมติดตามคนเราไปดังเงาติดตามตัวชะนี้ครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดและอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรครับ พบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ